ครั้งหนึ่งของความประทับใจ ที่ชาวไทยทุกคนร่วมสร้างความหวังและกำลังใจให้พี่น้องในพื้นที่สีแดงปลายด้ามขวาน ได้มีรอยยิ้มที่สดใส แววตาของความหวังมองดูนกสันติภาพที่โบยบินลงยังสองมือของพวกเขา
ใครอาจจะมองเป็นแค่เศษกระดาษ แต่คนที่นี่มองได้ลึกไปกว่านั้น
ถึงแม้มันจะผ่านมาแล้วหลายปี แต่นกกระดาษก็ยังคงสร้างขวัญและกำลังใจให้พี่น้องในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนใต้ ได้มีพลังสู้ต่อกับสถานการณ์ความไม่สงบที่ไม่มีทีท่าจะยุติ
ตอนนั้นรู้สึกดีใจที่พอได้นก แล้วก็มาเปิดอ่านดูมันก็เป็นเป็นกำลังใจให้ค่ะ รู้สึกดีใจตอนที่ได้ ตอนที่หยิบมาอ่าน
ตอนที่เขามาโปรยนกกระดาษให้ตัวเองนี่จะเก็บไว้เยอะมาก เวลามองแล้วมีความรู้สึกว่าเพื่อนๆอยู่ใกล้ๆเราส่งกำลังใจมาให้เราตลอดเวลามีกำลังใจที่จะอยู่ต่อสู้ต่อไป อยากจะให้เพื่อนๆนั้นพับนกกระดาษมาให้อีก จะเก็บเอาไว้เป็นกำลังใจให้กับตนเองอีกค่ะ
นกกระดาษเป็นส่วนหนึ่งเลยที่ทำให้เราไม่ไปไหน เกิดเป็นคนไทยใจต้องสู้ คำว่าสู้ไม่จำเป็นต้องไปหยิบอาวุธขึ้นมาลบราฆ่าฟัน คำว่าสู้หมายถึงการมีชีวิตอยู่ต่อจนกว่าจะสุดลมหายใจในพื้นที่ที่มีปัญหา
กำลังใจจากกระดาษไร้มูลค่าที่คนไทยทั้งประเทศบรรจงพับขึ้น คงเป็นเสมือนการเติมพลังให้คนในพื้นที่เสี่ยง และหวังว่ามันจะสร้างปาฏิหาริย์ให้พี่น้องของเรารอดพ้นจากอันตราย
อยากจะขอบคุณคนไทยทั่วประเทศที่ส่งกำลังใจมาให้คนสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ทำให้เรารู้สึกได้เลยว่าเขาไม่ได้ลืมเรา เรายังเป็นส่วนหนึ่งในประเทศไทยนะ
ความหวังและกำลังใจเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้ทุกคนยืนหยัดสู้ต่อ ภาพวันนั้นยังคงชัดเจนอยู่ในความทรงจำ จะบอกเล่าเรื่องราวกี่ครั้งก็ยังคงสร้างรอยยิ้มที่เปี่ยมไปด้วยความสุข บนความทุกข์ที่รอวันแห่งสันติภาพกลับคืน